สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เนื้อหาภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยนางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ เนื้อหาประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเช้าวันอังคาร วันนี้เราจะมาขึ้นเนื้อหาในภาษาพาทีบทที่ หก อ่า โรงเรียนลูกช้าง จะเป็นบทสุดท้ายของเทอมนี้แล้ว เย้ อ่ะ เราก็จะจบในเนื้อหาของพาทีเนาะ ถ้าจบบทที่หกนะคะ อ่ะ โอเค เราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลย อ่า เนื้อหานะคะก็จะเป็นบทที่หก โรงเรียนลูกช้าง อ่า นอกจากจะมีโรงเรียนของคนใช่ไหมคะ อ่ะ ที่เด็กๆไปโรงเรียนกัน ก็ยังมีโรงเรียนของลูกช้างด้วยนะคะ เราไปดูเนื้อหากันเลยว่า ในเนื้อหาเขาจะเขียนว่าอย่างไรบ้างเนาะ อ่ะ มาดูรู้จักคำนำเรื่อง อ่ะ คำแรกของรู้จักคำนำเรื่องในหมวดที่หกก็คือ อะไรเอ่ย ช้างกำลังทำอะไร อ่ากำลังเข้าแถวนะคะ ก็คือคำว่าแถวนั่นเอง สะกดค่ะ ถอแอวอ แถว โอเค ต่อไปอะไรเอ่ย เออ เชือก คำว่าเชือกนะคะ ชอเอือกอ เชือก เออืออเอื้อ ชอเอือกอ เชือก อ่ะ สระเอือจำได้นะ ต่อไปอะไรเอ่ย อ่า กล้วย กอลออัวยอ กล้วยไม่โท กล้วย อ่า สระอัว ใช่ไหมคะ มีไม้หันอากาศและวอแหวน มีตัวสะกดมาด้านหลัง อ่ะ ไม้หันอากาศหายไป โอเค จำได้นะคะ ต่อไปเราไปดูคำที่สี่กันเลย อ่า คืออะไรคะ มีบ้านอยู่หลายๆหลังเลย เออ คำว่าหมู่บ้านนั่นเอง หอมออูหมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน หมู่บ้าน อ่ะ หมู่บ้านเหมือนหมู่บ้านของเราเนาะ หมู่บ้านพี่ไม้ หมู่บ้านระกาใช่ไหมคะ อ่า หมู่บ้านสนาย หมู่บ้านอื่นๆนี่เองนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย อ่ะ คนที่นั่งอยู่ด้านบนหลังช้างเขาเรียกอะไร เขาเรียกควานนะคะ ควานช้าง จำไว้เลย ควานช้าง คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง โอเค ต่อไปอะไรคะ อ่าวงกลม วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม อ่า โอเค ต่อไป อ่ะ ต่อไป อ่ะ คำแรก คำว่าละ ลออะละ คำว่ากี กออีกีไม่เอกกี คำว่าทำ ทออำทำ คำว่าซ้ำ ซออำซ้ำไม่โทซ้ำ คำว่าใช้ ชอไอใช้ไม่โทใช้ คำว่าเมื่อ มอเอือเมื่อไม่เอกเมื่อ คำว่าข้าง ขออางอขางไม่โทข้าง คำว่าท้าย ทออายอท้ายไม่โทท้าย คำว่ากิน กออินอกิน คำว่าฝึก ฝออึกอฝึก คำว่าทุก ทออุกอทุก คำว่าจูง จออูงอจูง คำว่าของ ขอองอของ คำว่าคอย คออยอคอย คำว่าจับ จออะบอจับ คำว่าจบ จอโอบอจบ คำว่าครั้ง คอรออะงอครั้งไม่โทครั้ง คำว่าหลาย หอลออายอหลาย คำว่าวันนี้ วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ วันนี้ คำว่าครูใหญ่ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ คำว่ากำลังใจ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ โอเค นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าคำนำเรื่องของบทที่หกอ่ะเยอะใช่ไหมคะ ฉะนั้นในเนื้อหาก็เยอะเหมือนกันนะคะ จากบทที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปจนถึงบทสุดท้ายคือบทที่สิบสอง เนื้อหาจะเยอะขึ้น นั่นบ่งบอกถึงว่าหลายๆคนต้องอ่านหนังสือให้คล่องได้แล้วนะคะ ใครที่ยังรู้ตัวว่ายังไม่คล่องต้องฝึกแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูเนื้อหากัน อ่ะ สำหรับบทนี้เนื่องจากเนื้อหาเยอะพอสมควร คุณครูจะพาหนูอ่านเลย เพราะหลายๆคำเป็นคำที่หนูเคยเรียนมาหมดแล้ว เนาะ อ่ะ คุณครูจะพาอ่านเลยนะคะ ไม่พาสะกดนะ แต่จะพาอ่านสองรอบเนาะ อ่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านพร้อมกันเลย ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน ไปช้าๆนะคะ โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก อ่ะ ได้ไหม ได้ไหม ได้นะ เดี๋ยวเราอ่านอีกรอบนึงค่ะ ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก อ่ะ โอเค ทีนี้เราไปดูเนื้อหาต่อไป ต่อเลย วันนี้ ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก อ่ะ หน้านี้อีกรอบนึงค่ะ วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก โอเค นี้เราไปดูหน้าต่อไปกัน ต่อค่ะ ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กิน กล้วยได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ โอเค อีกรอบนึงค่ะ ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัว ทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาหนูกลับไปย้อนอ่านตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มอ่านตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ อ่ะ โอเค ทีนี้ถ้าใครอยากอ่านคล่องๆ ก็ให้ไปฝึกอ่านนะคะ อาจจะกรอคลิปคุณครูกลับไปแล้วก็อ่านพร้อมคุณครูก็ได้เนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เราไปดูคำสั่งที่หนึ่ง อ่า คำสั่งที่หนึ่งให้นักเรียนคัดลายมือบทที่หก โรงเรียนลูกช้างลงในสมุดภาษาไทย ย้ำนะคะ ในบทนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นให้หนูตั้งใจ ถือว่าเป็นบทสุดท้ายของเทอมนี้ ให้เขียนให้สวยๆ โอเคไหมคะ อ่า เดี๋ยวให้คะแนนเลย ใครเขียนสวยมาเดี๋ยวให้ห้าดาวเลย โอเคไหมคะ ใครเขียนขี้เหร่เดี๋ยวให้ดาวน้อยๆ ได้คะแนนน้อยๆเนาะ หน้าแรกรู้จักคำนำเรื่อง อ่ะ เขียนวันที่ลงไปวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บทที่หก โรงเรียนลูกช้าง ขีดเส้นใต้สองเส้น ขึ้นหัวข้อรู้จักคำนำเรื่อง ขีดเส้นใต้สองเส้นเนาะ อ่ะ จากนั้นนำคำมาเขียนเลย แถวเชือกกล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ละกี่คำ ซ้ำใช้เมื่อ ข้างท้ายกิน ฝึกทุกจูง ของคอยจับ จบครั้งหลาย วันนี้ครูใหญ่กำลังใจ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เวลาเขียนให้ฝึกสะกดด้วยนะคะ เช่นคำว่าแถว เวลาหนูจะเขียน หนูอ่านคำมาก่อนแถว แล้วหนูก็มาสะกด ถอแอวอแถว สะกดไปด้วย มือเขียนไปด้วย ปากบอกถอเขียนถอใช่ไหมคะ อ่า โอเคไหมคะ อ่า คำสั่งที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่ะ เพราะว่าอยู่ในเล่มเดียวกันเนาะ ให้นักเรียนคัดโรงเรียนลูกช้าง คุณครูบอกแล้วว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะ แต่ให้ถือว่าเป็นบทสุดท้ายของเทอม ต้องเขียนให้สวยๆ ไม่ใช่ว่าเห็นเยอะแล้วขี้เกียจทำเด้อ ไม่มีคะแนนให้นะ อ่ะ ไม่ต้องเขียนวันที่เนาะ เปิดหน้าต่อมา ขึ้นหัวข้อโรงเรียนลูกช้าง อ่ะ ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น จะได้หนึ่งหน้าพอดี โอเคไหมคะ จากนั้นเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วส่งให้คุณครูในไลน์เนาะ โอเคไหมคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บทที่หกนะคะ อ่า เราจะมาเรียนกันต่อในเนื้อหาอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ว่ามีสระตัวใดบ้างที่มาเพิ่มอีก ฉะนั้นพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย